เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กันในเกม Cabal Mobile กันอีกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สำหรับใน part นี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาแนะนำวิธีการลงเจ้า dungeon หนอนนั่นเอง ซึ่งผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าเจ้า dungeon ตัวนี้เนี่ยลงค่อนข้างยากนะครับผมเน้นก่อนนะว่ามันลงค่อนข้างยากเลยนะฮะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมในคลิปนี้เนี่ยผมจะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะครับก็ตั้งใจฟังกันให้ดีก็แล้วกัน ทีนี้ก่อนอื่นนะครับเรามาดูรูปร่างหน้าตาของตั๋วดันกันก่อนดีกว่านะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเราจะลงแบบใช้เพชรนะ ซึ่งเจ้าดันพรีเมียมเนี่ยมันใช้ตั๋วดันไม่ได้มันใช้เพชรได้อย่างเดียวนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูรูปร่างตั๋วดันก่อนก็แล้วกันนะครับนี่กดเข้ามาที่ item shop นะครับแล้วก็ปึ๊บมาที่เจ้า dungeon ตัวนี้ โดยเจ้า dungeon ธาตุเนี่ยของเกมนี้มันจะมี สี่ ดันด้วยกันนะครับนี่สี่ตัวตัวนี้เลยนะครับก็จะมีดันรถไฟนะครับดันลาวาดันน้ำแข็งนะครับแล้วก็เจ้าสมุดตัวนี้เลยก็คือเจ้าดันหนอนนั่นเองนะผู้ชม ซึ่งเจ้าดันรถไฟเนี่ยผมทำให้ดูในคลิปที่แล้วไปแล้วนะฮะแต่ว่าเจ้าดันหนอนเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่ามันลงยากกว่าดันรถไฟนะเพราะระหว่างลงเนี่ยมันจะต้องมีเทคนิคในการลงด้วยนะครับอ่ะทีนี้ผมว่าเราไปดูเลยดีกว่านะครับนี่กดมาที่เจ้าหน้า dungeon นะครับแล้วก็ปึ๋งเสร็จแล้วก็ลูดลงมานะครับเจ้าดันร้อยสิบนี่ผม save ไว้แล้วนะครับเจ้าตัวนี้เลยปาบเข้าให้นะครับอ่ะทีนี้ในส่วนของเจ้าดันหนอนตัวนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับดันรถไฟเลยท่านผู้ชมก็คือตั้งแต่ห้อง Easy นะครับห้องแรกเลยแล้วก็ไล่ลงมาจนถึงตัว Elite Premium ตัวนี้เลยนะครับลักษณะภายในดันนะครับแล้วก็ทั้ง monster ทั้งบอสแล้วก็เทคนิคการลงเนี่ยจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแค่ว่าบอสมันจะถึกกว่านะครับทั้งบอสทั้ง monster เนี่ยทั้งถึกกว่าแล้วก็ตีแรงกว่าด้วยนะครับแต่ในส่วนของดัน Awake เนี่ยท่านผู้ชมนี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับคือลักษณะในการลงนะครับแล้วก็พวกบอสพวก monster เนี่ยจะต่างไปเลยนะครับคือจะไม่เหมือนกันเลยแหละเอาเป็นว่าพวกดัน Awake เนี่ยเดี๋ยวผมทำแยกคลิปให้ก็แล้วกันนะครับทีนี้เรามาดูเจ้าดันพรีเมียมกันดีกว่านะครับก็เหมือนเดิมมีพรีเมียมตัวเก่านะครับแล้วก็มี Elite Premium นะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่ใน patch นี้ด้วยซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับก็คือดันพรีเมียมเขาจะเพิ่มเป็นอาวุธของ Arcadium นะครับเพิ่มเข้ามาแต่ชุดแล้วก็ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอ่าที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีอาวุธ Arcadium แล้วก็จะมีในส่วนของตัว material นะครับที่ใช้ในการทำพวก Extreme Upgrade นะครับนี่เข้ามาด้วยนะฮะแต่ในส่วนของชุดเนี่ยไม่มี Arcadium นะถ้ามันเป็นการลงพรีเมียมธรรมดานะครับแต่ถ้าเราลงพรีเมียมตัว Elite ตัวนี้นะครับนี่ก็จะมีทั้งอาวุธ Arcadium ด้วยนะครับแล้วก็มีชุดอ่าชุด Arcadium ด้วยซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับเพราะว่าในคลิปที่แล้วผมลืมพูดไปนะครับโดยเจ้าดันธาตุทั้งสี่เนี่ยท่านผู้ชมมันจะ drop ชุดแต่ละชิ้นแต่ละส่วนไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นเจ้าดันหนอนตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าในส่วนของชุดเนี่ยเขาจะเขียนแค่หมวกอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ในส่วนของดันรถไฟที่ผมทำให้ดูในคลิปที่แล้วเนี่ยก็จะ drop เป็นถุงมือนะครับเท่ากับว่าดันธาตุแต่ละดันเนี่ยจะ drop ชุดอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นไม่เหมือนกันด้วยนะครับอ่ะทีนี้พวกของ drop นะครับท่านผู้ชมก็ลองเข้ามากดดูกันก็แล้วกันนะครับอันนี้ผมข้ามเลยก็แล้วกัน ไปทีนี้เดี๋ยวเราลองไปลงกันดูดีกว่านะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะผู้ชม เดี๋ยวผมจะลงตัว Elite Premium นะครับ ซึ่งอันนี้มันลงค่อนข้างยากเลยนะ เพราะบอสมันถึกด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะผู้ชมใช้ สาม เพชรนะครับ ลงได้วันละ ห้ารอบ แล้วก็ใช้ตัวเพิ่มดันนะครับ ยี่สิบห้า ก้อนเหมือนกันด้วย โดยเริ่มต้นนะครับเมื่อเรากดเข้ามาในดันแล้วเนี่ยก็ให้เราวิ่งไปคุยกับศพนะครับ นี่เจ้าตัวนี้เลยนะครับ คุยให้เรียบร้อยเพื่อเปิดประตูเข้าไปห้องที่หนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ประตูเปิดแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อมานะครับก็ให้เราวิ่งไปหา monster ที่มันมีคำว่าบวกอยู่หลังชื่อนะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมเจ้า monster ตัวนี้เนี่ยท้ายชื่อมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้วยนะครับซึ่งมันจะมีแค่ห้องละตัวเท่านั้นนะครับโดยวิธีการที่เราจะเปิดประตูไปห้องต่อๆไปได้เนี่ยท่านผู้ชมก็คือให้เราเนี่ยทำการตี monster ที่มีเครื่องหมายบวกให้ตายนั่นเองนะครับโดย monster ตัวอื่นที่เหลือเนี่ยเราจะตีหรือจะไม่ตีก็ได้นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้ไปเสียเวลาตีมันนะตีแค่ตัวบวกตัวเดียวแล้วก็รีบวิ่งผ่านไปได้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาถึงห้องที่สองนะครับก็จะเป็น monster ที่เป็นตัวงูนะครับเราก็วิ่งไปที่ท้ายห้องเลยนะครับโดย monster ที่มีเครื่องหมายบวกเนี่ยท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าทุกห้องเลยนะมันจะอยู่ช่วงหลังๆของแต่ละห้องเลยนะครับให้เราเนี่ยวิ่งเลยเข้าไปช่วงท้ายห้องของแต่ละห้องได้เลยนะครับนี่เจ้าตัวงูตัวนี้นะครับก็มีเครื่องหมายบวกเหมือนกันเราก็ทำการตีมันให้เรียบร้อยนะครับปาบเข้าไปโอ้โหได้หินแดงด้วยว่ะอ่ะทีนี้ monster ห้องต่อมานะครับก็จะเป็นตัวแมงป่องแล้วนะครับนี่เราก็วิ่งลุยเข้ามาที่หลังห้องเลยนะครับป๊าบโอ้โหคราวนี้เนี่ยตัวบวกของมันเป็นตัวใหญ่ด้วยท่านผู้ชมอ่าเหมือนเดิมนะครับเราก็ทำการโซเดมาฮอมมันให้เรียบร้อยนะฮะเอาล่ะทีนี้นะครับเมื่อเราตีเจ้าตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็เข้ามาถึงห้องสุดท้ายแล้วนะครับโดยเจ้าห้องนี้เนี่ยผมอธิบายก่อนนะก็คือสำหรับดันที่เป็นดันพรีเมียมปกติเนี่ยท่านผู้ชมเจ้าตัวหมาที่เป็นตัวบวกเนี่ยมันจะมีแค่ตัวเดียวช่วงท้ายห้องนะครับเฉพาะห้องนี้นะแต่ถ้าเป็นดันพรีเมียมที่เป็นตัว Elite เนี่ยมันจะมีหมาที่เป็นตัวบวกสองตัวเลยนะครับนี่อย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับก็คือจะมีเจ้าตัวนี้แหละอยู่ตรงทางเข้าเลยหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ด้านในสุดเนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งตัวด้วยนะครับซึ่งผมแนะนำท่านผู้ชมนะครับว่าเจ้าตัวแรกที่อยู่ตรงทางเข้าตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปตีมันนะครับให้เราวิ่งเลยเข้าไปเลยท่านผู้ชมแล้วก็ไปทำการตีตัวบวกที่อยู่ด้านในสุดตัวเดียวเป็นอันเคลียร์นะครับเจ้าห้องนี้นะฮะไม่ต้องตีสองตัวนะสำหรับดัน Elite นะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดอธิบายนิดนึงนะเพราะว่าตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยมันจะเริ่มยากแล้วนะครับโดยหลังจากที่เราตีหมาตายแล้วเนี่ยเราจะสามารถคุยกับศพตัวนี้ได้แล้วนะครับและทีนี้เมื่อเราคุยกับศพแล้วเนี่ยท่านผู้ชมมันจะปล่อยบอสออกมานะครับนี่ด้านหลังประตูเลยนะฮะมันจะมีบอสหนอนตัวใหญ่ๆเนี่ยไหลมาตามทางนะครับซึ่งเจ้าบอสตัวนี้เนี่ยผมบอกท่านผู้ชมเลยว่าสิ่งที่เราทำได้นะครับมีอย่างเดียวเลยคือเราต้องวิ่งหนีมันให้ทันนะครับก็คือให้เราวิ่งกลับไปทางเดิมที่เราเข้าดันมาเมื่อกี้เนี่ยแหละ และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าจังหวะที่เราวิ่งหนีและเราหนีไม่ทันเนี่ยบอสมันชนเราแค่ทีเดียวเนี่ยเราตายทันทีเลยนะครับไม่ว่าเราจะมีพลังป้องกันสักแค่ไหนหรือว่าเลือดเยอะสักแค่ไหนนะครับถ้าเราหนีไม่ทันนะและโดนบอสตามทันเนี่ยทีเดียวตายแล้วก็หลุดออกดันไปเลยนะครับและที่สำคัญนะผู้ชมระหว่างทางที่เราจะวิ่งหนีมันเนี่ยมันจะมีกำแพงให้เราตีนะครับแล้วก็มี monster ให้เราตีเพื่อเปิดประตูด้วยนะฮะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมก่อนที่เราจะคุยกับเจ้าศพตัวนี้เพื่อเปิดบอสเนี่ยผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมนะครับทำการแปลงร่าง Battle Mode ให้เรียบร้อยเลยนะครับพอเราเตรียมตัวของเราเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ให้เราทำการคุยกับศพได้เลยนี่เอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้นะครับคุยกับศพเสร็จเราก็ต้องรีบวิ่งหนีถอยหลังมาแล้วนะครับนี่มาถึงก็เจอประตูนะครับก็รีบตีเปิดประตูให้เร็วที่สุดเลยนะครับพอตีประตูแตกเสร็จแล้วนะครับก็รีบวิ่งไปต่อเลยนะครับนี่โอ้โหคราวนี้เนี่ยมาเจอ monster ท่านผู้ชมซึ่งตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตหยุดอธิบายนิดนึงนะฮะโดยตรงส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนพลาดกันนะครับก็คือพอเราวิ่งมาเจอเจ้า monster สามตัวนี้ปุ๊บเราก็ยืนตีมันตรงนั้นเลยนะครับก็คือตีที่ด้านหน้ามันนั่นแหละซึ่งวิธีที่ถูกต้องเนี่ยก็คือให้เราไปยืนตีเจ้า monster พวกนี้ที่ด้านหลังนะครับเพราะว่าต่อให้เราปิด monster พวกนี้ไม่ทันแล้วบอสมาถึงก่อนเนี่ยท่านผู้ชมเจ้าบอสมันก็จะไม่สามารถเข้ามาถึงตัวเราได้นะครับเพราะว่ามันจะไปติดอี monster สามตัวนี้ก่อนนึกออกไหมฉะนั้นแล้วนะครับผมแนะนำเลยนะตรงนี้เนี่ยสำหรับใครที่ damage น้อยเคลียร์ไม่ทันนะครับให้ไปยืนตีที่ด้านหลังเนี่ยเป็นอันจบเลยนะทีนี้พอผ่านมาได้แล้วนะครับก็ให้เราวิ่งเลยมาตรงนี้เลยนะครับมันจะมีช่องแคบอยู่แน่พอวิ่งเลยมาแล้วเนี่ยให้ยืนรออยู่ตรงเนินตรงนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมผมบอกเลยว่าบอสนะครับมันจะไม่สามารถเลยเข้ามาได้นะครับมันจะคาอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละอ่ะท่านผู้ชมดูตามภาพเลยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรานะครับทำการยืนตีบอสได้เลยท่านผู้ชมตรงนี้เนี่ยเราไม่ตายแล้วนะครับคือบอสน่ะมันจะไม่สามารถตีเราแบบทีเดียวตายได้แล้วนะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่ามันไม่ใช่บอสใหญ่ของ dungeon นะครับคือตรงส่วนนี้เนี่ยมันเป็นแค่เหมือนเป็นรองบอสเฉยๆนะครับแล้วก็ไม่มีประเด็นอะไรด้วยนะฮะซึ่งเราสามารถยืนตีได้ชิวๆเลยนะครับอ่ะโอเคท่านผู้ชมพอเราตีบอสตัวนี้จนตายแล้วนะครับก็ให้วิ่งขึ้นมานะครับนี่มันจะมีกล่องไม้นะครับอันนี้เป็นกล่องแรกของดันนะก็ตีเก็บของไปนะครับแล้วก็ให้วิ่งเลยเข้าไปที่ด้านในนะครับไปที่จุดเกิดอ่าตอนเราเข้าดันนะครับอันนี้มีกำแพงอันนึงก็ตีไปปั๊บอ่าตีกำแพงให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็วิ่งเข้าไปเลยท่านผู้ชมอ่าอันนี้เป็นห้องสุดท้ายของ dungeon นี้แล้วนะครับก็คือจุดเกิดของเรานั่นเองโดยเจ้าห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็คือมันจะมีแบ่งด้วยนะวิธีการเคลียร์บอสนะครับของพวกสายตีใกล้แล้วก็สายตีไกลนะครับโดยถ้าเพื่อนๆเป็นสายตีระยะไกลนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเวทนักธนูนักปืนนะครับหรืออาชีพที่มันตีระยะไกลเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่มายืนตีที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงที่ผมยืนให้ดูตรงนี้เลยนะครับซึ่งผมบอกเลยนะว่าเจ้าบอสตัวสุดท้ายตัวนี้เนี่ยถ้าใครเป็นสายตีไกลเนี่ยจะตีค่อนข้างง่ายนะครับคือมันจะไม่มีประเด็นอะไรเท่าไหร่นะครับก็ยืนตรงนี้เนี่ยแหละแล้วก็ตีมันให้เรียบร้อยได้เลยนะครับแต่ทีนี้ท่านผู้ชมประเด็นเนี่ยมันจะอยู่ที่พวกสายตีใกล้นะครับไม่ว่าจะเป็น จี แอล Force Shield Force Blade Blader นะครับพวกตีใกล้ทั้งหลายเนี่ย เราต้องเข้าไปตีประชิดตัวเจ้าบอสตัวนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมไอ้เจ้าบอสร่างสุดท้ายบอสใหญ่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ skill หนึ่งนะครับเป็น skill ที่เรียกได้ว่าถ้าเราโดนเนี่ยโดนทีเดียวคือเราตายแล้วก็หลุดออกดันไปเลยนะครับโดยมันจะไม่สนใจด้วยนะว่าเราจะเทพแค่ไหนป้องกันเท่าไหร่เลเวลเท่าไหร่นะครับคือถ้าคุณโดนเนี่ยทีเดียวตายออกดันไปเลยนะฮะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมก็มีเทคนิคมาด้วยนะครับเนี่ยเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่พวกสายตีใกล้เนี่ยจะสามารถเคลียร์เจ้าบอสตัวนี้ได้นะครับก็จะมีสองวิธีด้วยกันนะครับวิธีแรกเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆนะครับสังเกตที่ช่องแชทนะครับมันจะมีตัวหนังสือสีส้มๆโผล่ขึ้นมานะครับซึ่งเจ้าตัวหนังสือพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าอีกสักแป๊บหนึ่งเนี่ยบอสมันจะใช้ท่าใหญ่แล้วนะครับก็คือท่าที่เราโดนทีเดียวตายเนี่ยแหละฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็คือพอเราเห็นตัวหนังสือสีส้มขึ้นมาที่ช่องแชทปุ๊บเนี่ยก็ให้เราทำการวิ่งหลบมาที่ด้านข้างเลยนะครับก็คือเป็นจุดที่พวกยิงไกลเขายืนกันนะครับก็คือหลบตรงนั้นก่อนแล้วก็ให้สังเกตดูนะครับว่าบอสเนี่ยมันใช้ท่าทุบพื้นไปอย่างนะครับก็คือท่าใหญ่ของมันเนี่ยถ้ามันใช้ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็ให้เราทำการวิ่งกลับไปตีมันใหม่นะครับทีนี้พอตีตีไปเนี่ยมันขึ้นข้อความสีส้มอีกเราก็หลบออกมาใหม่นะครับซึ่งในส่วนของข้อความสีส้มเนี่ยอันนี้ผมแจ้งไว้ก่อนนะว่ามันมีหลายแบบเลยนะครับแล้วก็มันจะมีบางอันเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับท่าใหญ่เหมือนกันนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยผมแนะนำท่านผู้ชมแบบ safe safe เลยนะก็คือเราไม่รู้ว่าไหนใช่ไม่ใช่นะครับเพื่อความชัวร์เผื่อบางคนจำผิดด้วยผมก็แนะนำท่านผู้ชมนะครับแบบ safe safe เลยนะอันนี้บอกไว้ก่อนก็คือพอเห็นข้อความสีส้มขึ้นปุ๊บให้เราวิ่งถอยออกมาเลยนะครับแล้วก็รอดูบอสนะครับมันใช้ท่าใหญ่ปุ๊บก็กลับเข้าไปตีใหม่แบบนี้นะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับวิธีที่สองเนี่ยก็จะค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับก็คือพวกสายตีใกล้เนี่ยเขาจะมีพวก buff ช่วยเหลืออยู่แล้วนึกออกไหมไม่ว่าจะเป็น buff สิบแปดวินะครับ buff หลบ buff อมตะ buff อะไรก็ว่าไปนะครับของพวก Force Shield Force Base จี แอล นะครับพวกนี้เขาจะมีอยู่แล้วล่ะก็ให้เราเนี่ยทำการเปิด buff พวกนี้ซะแล้วก็แปลงลงแปลงร่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ยืนบู๊กับมันได้เลยท่านผู้ชมทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวตายแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็อย่าลืมด้วยนะว่าถ้า buff หมดเวลาแล้วเราไม่หลบ skill มันเนี่ยเราก็ตายเหมือนเดิมนะครับต้องดูเวลา buff ด้วยนะอ่ะจบดันพอดีนะครับตีกล่องเก็บของนะครับแล้วก็มาคุยกับศพนะครับเพื่อทำการจบ dungeon นั่นเองอ่าเรียบร้อยท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมและทั้งหมดนี้คือเทคนิคการลง dungeon หนอนนะครับที่หลายๆคนน่าจะยังไม่ผ่านกันอยู่นะครับก็สามารถที่จะเอาเทคนิคตัวนี้เนี่ยไปใช้ลงกันได้ด้วยนะครับและสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็อย่าลืมเลื่อนลงไปที่ใต้คลิปแล้วก็ช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม